เอาเลยครับคู่นี้แม่
มันจะเอากันจริงหรือไม่
อ้าวอ้าวแม่
อ่าชิงหลักชิงเหลี่ยมชิงหลักชิงเหลี่ยม
นี่แหละเมื่อกี้แบบนี้แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จริงแดงทำท่าจะออกกันดิ
ยึกยักยึกยักครับแต่งหัวแต่งท้าย
วันนี้ปล่อยเรือโดยทีมงานคุณเปียกครับไม่ใช่ไม่ใช่ผู้กองเปียกนะ
อ๋อ
นี่เขาเป็นเปียกเทพสิงหานคร
ออก
มาแล้ว
เอาละเว้ยเขาว่าไอ้คู่นี้มันจะเอากันไม่เลี้ยงพายเสี่ยงกันมาแพ้ลงไปขอก็ไม่มีใครอยากจะตกไปอยู่ประเภทขอแล้วไม่ดูซิว่าเรือดีจากเมืองน่านในนามเพชรบุญคุ้มเพชรตัดเพชรพอเจอเพชรดาราอยู่ร่องน้ำน้ำเงินฝั่งนู้นดาราได้ท่าได้ทีจะพายหนีได้ลาลาดาราได้ท่าได้ทีจะพายหนีหนีได้หรือไม่ได้ไอ้หนุ่มเมืองเหนือไอ้หนุ่มจากเมืองน่านจะต้านทานเพชรดาราได้หรือไม่ได
มาดูค้วามแข็งแกร่งและแข็งแรงของฝีพายทั้งสองทีมครับส่วนในน้ำเรือดีบอกว่าเพชรบุญคุ้มนั้นมีแม่หญิงนั่งพายด้วยนั่งหัวดูสิว่าเที่ยวนี้จะสามารถหนีเรือดีเสียตาลเรือดีนะว่าเพชรดาราจะหนีออกไม่ออกหนีได้ไม่ได้กราบสีเขียวก้มหน้าก้มตาภายในแล้วเนี่ยในระยะนี้เริ่มเข้าเงาสะพานแล้วเริ่มเข้าเงาสะพานแล้วเพชรดารายังไม่บดไล่บี้ไล่จี้กันอยู่เรือทั้งคู่หัวเสมอเสมอกันมาดูสิว่าระยะทางอีกประมาณสองร้อยเมตรสุดท้ายสองร้อยเมตรสุดท้ายสองร้อยเมตรสุดท้ายบุญคุ้มจะหนีเพชรดาราเพชรดาราจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
พ้นไม่พ้นหัวเรือสูสีสูสีกันมาดูไม่ออกและก็บอกไม่ได้ต้องดูตอนต่อไปอีกร้อยกว่าไม้สุดท้ายใครจะเข้าเส้นชัยก่อนใครเอาละไว้เฮลาลอสารพาเฮลาลอสารพาเพชรดาราเพชรดารากดพายจะไล่แรงจะไล่แรงเพชรบุญคุ้มเอาละครับในยาวท้ายเพชรบุญคุ้มคอก่อนเพชรบุญคุ้มคอก่อนเพชรดารากดไปพายไล่บี้มาแล้ว
เอาละไว้อะไรก็เกิดขึ้นไหนไหนขณะเดียวกันดูด้วยน้ำเพชรดารากันสิงแดงดาราบุญคุ้มดาราบุญคุ้มดาราบุญคุ้ม
ดารา ดารา
บุญคุ้ม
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 เข้าเส้นชัย
กรรมการยกธงตัดสินในเรือที่ชนะร่องน้ำแดงครับเพชรบุญคุ้มเพชร บุญคุ้มครับ
คู่ต่อไปครับคำเจ้าพ่อคำปั่นมาม่า หงสุพรรณกระทิงแดงเพชรนาวา